โอเค ขอไปฮะ คือผมนี่คือถือว่าผมมาลองอัดเล่นๆเฉยๆนะ โอเค
Changing mag! Reloading!
เพื่อนเราไปเลย พอดีผมเอง ขออนุญาตนะ ขออนุญาตยังไม่พูดอะไรพอดีผมยังแบบยัง ตั้งใจจะแบบค่อยๆ ค่อยๆสอนตัว
All right, ten minutes to go.
ที่ แบบ
Boom. Listen. Hello there.
What the <laughs> เดี๋ยวมาหมายครับผมโดนเต็มหลังเลย เดี๋ยวหมาย <laughs> ผมร่วงแล้วผมผมลืมอะผมลืมตัวผมรีบไปหน่อยหนึ่ง เพื่อน แต่งแล้วโอเคเดี๋ยวผมลุยแล้วกันนะ โอเคผมเห็นสภาพทีมงานแล้วผมว่าผมเล่นแบบดาวป้องกันไม่น่า work อะ โอเค thank you ฮะ โอเค เดี๋ยวตื่นเพื่อน
I'm not gonna quit on you, Trooper. Get up and fight!
โอเคผมไปละ ทีมงานร่วมกันหมดแล้วเพื่อนคนใหม่มา <laughs> ผมคาดไม่ถึงว่าทุกคนจะเล่นแบบเป็นนี่หมดเลยด้วยแย่จริง ไปจริงโยนหลังเพื่อนเป็นสิบกว่ารอบไปได้แย่จริง โอเค
Fire! Remember your training, damn it.
คือผมเองอยากอยากจะลองได้แบบ วิ่งสุดตีนดูได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแมตช์หน้าแล้วกันในแมตช์หน้าผมอยากลองเล่นแบบวิ่งสุดตีนดูโดยที่ไม่สนใจเพื่อนเลย วิ่งสุดตีนแล้วก็คือวิ่งเข้าไปโดยที่ไม่สนอะไรเลยฮะเน้นเร็วอย่างเดียว แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านั่นคือประเด็น
Okay, I hate to be the uh, bearer of bad news, but if you want your heavy M G guy to keep shooting, I need ammo out of anybody, anyone, anywhere.
ไม่มีอะไม่
Don't step here.
Ammo will be up ahead.
Would love ammo wherever you set it. Either one of you studs.
Oh my god. โอเค ระเบิดไฟหนึ่งลูก โอเค ตามตามผมแล้วตามผมแล้ววู้ฮู้ นั้นวิ่งรวดเร็วครับไม่มีอะไร รีโหลดรอฮะ ตอนหนึ่ง เปิดนี่แล้วก็เตรียมรับแรง
Nice job, troopers. One core down, but we have to get to the next one ASAP.
กระแทกอะ โอเค ลงแล้วลงแล้ว
Troopers, that's the last core of the hive is destabilized.
ผมเล่นคน สำหรับผมแล้ว ถ้าถ้าหน่วยวิ่งคือผม วิ่งคนเดียวพอ
Time to reload and prepare to fight.
สำหรับผมเล่นคนเดียวก็เพียงพอแล้วสำหรับหน่วยวิ่ง โอ้ชิ
Brimstone one, the R P S located another set of hive cores in your sector.
ตอ่า
Do what you do best.
โอเค
Reloading!
Gunner.
แป๊บนึงต้องยิง gunner ก่อน วู้ฮู้สาย speed
Hey, look over there. This spot, let's go.
โอเค โอเคไป สำหรับผมเราผมเล่นในถ้ำผมว่าผมเล่นคนเดียวสบาย <laughs> สบายดีเหมือนกันนะตอนวิ่งนะแค่ตอนวิ่งนะ ตอนเล่นในถ้ำผมสำหรับผมแล้วผมว่าตอนวิ่งอ่ะผมผมรู้สึกสบายสบายมือมากเลย โอเคผมต้องดันเดี๋ยวนี้เพราะจะต้องดันไปหา gunner ฮะ โอเค กลับแล้วกระสุน นั่นแหละคิดถูก
On the bounce, troopers, five minutes remaining. You don't want to be there when this window closes.
โอเคทุกคนเตรียมถอยแล้วแล้วกันนะขนาดนี้เพราะว่าผมไม่รอนะจริงถ้าผมวางเสร็จแล้ว แต่ผมเลยตั้งร้อยกว่าวินะ ยังไม่สามารถใช้นี้ได้ด้วยผมต้องค่อยๆพุชไปก่อนไม่เป็นไรระหว่างนี้เก้าสิบวิน่าจะกว่าจะไปถึงก็คงจะพอดีแหละ โอ้ ไอ้นี้ก่อนเลยไอ้นี้ก่อนด้วย เคียว โอ้ไปเล่นไวระดับหนึ่งฮะ ผมอยากลองเล่น Super Runner เหมือนกันนะอยากรู้เหมือนกันว่าผมจะวิ่งได้ได้รวดเร็วและและเร็วขนาดไหน ผมรู้แล้วว่าจุดต่อไปวางจุดไหนใช่ไหมผมเองก็เน้นพุ่งเลยพุ่งอย่างเดียว พุ่งจูดอย่างเดียวแล้วไปเบรกตอนตอนที่ตอนที่ทุกอย่างมันสงบแป๊บหนึ่งแต่เวลาเบรกผมมีน้อยมาก ผมสามารถเล่น Super Runner ได้ไหมผมอยากลองดู แต่ประเด็นคือถ้าผมลองในด่านที่ทีมงานแบบค่อยๆดันมันจะลำบากผมผมจะผมจะทำงานไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นทีมงานจะโดนรุมประชาทัณฑ์ จากจำนวนศัตรูที่เยอะมาก ที่ผมไปดึงผมไปดึงล่อมา เออเออเออ โอเคพยายามประหยัดกระสุนหน่อยนึง เพราะเผื่อข้างหน้ามีอีกชุดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะกล่องกระสุนมีชุดเดียวเหรอ งั้นแสดงผมต้องอ้อมไปฝั่งนู้นแน่เลย
Troopers, you have found the nest.
ครับมีโอ เค
Nuke each core and get out of there.
วิ่งแล้วฮะ วิ่งเลย เตรียมกด C ไว้ฮะ เผื่อโดน โอเควิ่งไปวิ่งสกัดสกัดหน้าตัวเอง โอเค สี่ ไม่เป็นไร
Troopers, one core destroyed, but there is more work to do, so get going.
โอเคต่อไปก็เสียบเสียบผ้าเลย
Adrenaline administered.
เจอกันสุดปลายทางเลยเพื่อน
Adrenaline administered.
The bugs are scattering, Brimstone one, a critical success, but it is not over yet.
แป๊บนึง
Pull
มันจะดันมันจะวิ่งแล้ว
Brimstone one, we have your location. Stand by for extraction.
Stand by for extraction. Oh my god เยอะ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 
Come on, let's move over here. Throwing grenade!
Move it to the L Z, troopers. Hustle up.
Death imminent.
Hold up.
Emergency medical attention required.
พิกเซลมันรัน
Oh, don't leave the homie. Don't leave the boy.
Adrenaline administered.
I'm coming, boss.
Warning, vital signs
Go, go.
วันวันวัน
I got you. Get out of here. Move.
เนี่ยใหม่ ลองไว้ลองไว้
Get out. Go, go.
Come on, let's move over here.
Adrenaline administered. Adrenaline administered.
Come on guys, way. Never mind. Okay, oh my god.
You should have stayed with us.
อยากอยู่ด้วยแหละเมื่อกี้แต่มันอยู่ไม่ได้ครับพวกคุณ ผมมาแต่รันแล้วก็ไฟเวย์อะ จะอยู่กับพวกนายยังไงนั่นคือประเด็น ผมอยู่ไม่ได้อะจริงๆผมผมอยู่ผมก็ตายดิเพราะผมกระสุนไม่มี ผมไม่ได้รีโหลด กระสุนผมเหลือน้อยเกิน พวกนายพวกนายนะ คือใช่แหละเจ้าผมก็ควรอยู่กับพวกเขาแหละจริงแต่พอดีผมอยู่ไม่ไหวจริง เพราะโดนผมก็ใช้ไปแล้ว โดนผมเหลือน้อย เกิน
You're going the wrong way, buddy. I don't know where you're going.
Man Vulture's lost, I guess.
Yeah, I'm sorry, that's my bad. I should have stick with you guys.
We're leaving in thirty seconds. Get in the ship or be left behind.
โอเคก็นะวันนี้ผมก็ปิดที่ผมเอ็มกันแหละ โอเค
Pack 'em in, troopers. All the way into the back. We are en route back to the Gurren.
โอเค เออ คือเดี๋ยวผมอยากอยู่กับพวกคุณจริงอะเมื่อกี้แต่มันอยู่ไม่ได้ใช่ว่ากระสุนผมมันเหลือน้อยเกิน เดี๋ยวแล้วผมคิดว่าถ้าผมค่อยๆพุชมันจะแย่แย่มากจริงเป็นเรื่องที่แย่สุดสำหรับผมเลย มันแย่ที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเองไม่สามารถคงตัวเองได้นานไง โอเคไว้เจอกัน part หน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
For the Federation.
เอาใหม่ฮะรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกัน ว้าย
Brimstone one, we are going deep underground to lay waste to these recently discovered hives.
รอบที่ ห้าห ก จำไม่ได้ แล้วห้ามถาม ตู
Ready up your nukes and show them we mean business.
โอเคไป ผมก็โกมตุ่มอีกรอบนึงจริง <laughs> ผมพยายามนั่งแบบทำใจหลายรอบมากเลยจริงก็จะมาเล่นทั้งเกมโหมดนี้และเกมโหมดอื่นๆเนี่ย เกมโหมด เอ เอส ที่คือผมเจอปัญหาแค่ เซิร์ฟเวอร์หลุดกับอาการ lag ที่ผิดรูปแบบนิดหน่อย แต่ โหมด เอ อาร์ ซี อ่ะ อาการ lag หนักสุดๆเลยฮะผมพูดเลยเป็นโหมดเดียวที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าอาการ lag ของโหมดนั้นนี่คือสุดๆมากอ่ะ โอเค มัน lag แบบสุดๆจริงๆจนผมแบบยอมรับเลยว่าผมแทบจะรู้สึกไม่ไหวเหมือนกัน ระเบิดไปหนึ่งลูก หนึ่งลูกเออโอเคกันเลือดร่วง เดี๋ยวมาไม้เพียบเลยโอ้ my god my god ว่าแต่อุ้ยโอ้โหบวกหนึ่งเพียบ <laughs> โอ้ผมบวกหนึ่งเพียบเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ผมไม่ทันทำอะไรแมวอะไรเลย โอเค reloading ถ้าเราเร่งมือหน่อยก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกจริงๆแต่จริงผมอยากเล่นแบบเกมโหมดแบบว่ามันผ่านไปเลยก็มีโอ้ my god นี่เลยนี่เลยมานี่เลย โอ้บอย ตอนนี้ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วตรงนี้แล้ว เยอะขนาดนี้เอานี่ไปเลย <laughs> ผมหยอดได้ทั้งหยอดได้ทั้งแม็กอะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไหนด้วย ไปไหนหนีไปไหน แม่ What the โอเค พร้อมอะ มา โอ้เดี๋ยวนะเอาเอาเอา <laughs> ผมว่า liberate เฉยเลยแย่จริง แย่จริงผมฟาร์มแมวอะไรเนี่ยอยู่นี่นะเพื่อนเดี๋ยวผมกลับมา ผม reload แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคเพื่อน
Adrenaline administered.
โอ้หนึ่งสองสามผมวิ่งแล้ว
Adre-
Squad, time to get the nukes placed on those hive cores.
อู้ โอเคโอเคขอเวลานิดนึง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 โอเค thank you very much ขอบคุณฮะ โอเค โอเคเตรียมกด C ไว้เผื่อไว้ว่ามันโดนตีหนัก
That's it.
นั่นไงว้า
Great work destroying the core.
ชิต
Now let's get a move on, huh?
เมื่อกี้ผมกดไม่ทัน เมื่อกี้ผมกดนะแต่กดแต่กดไม่ติดแย่จริง
Great work, Brimstone one. Bringing down the hive is a victory for the Federation. Hold for new orders and remember to resupply.
โอ้ เพื่อนนายใช้นี่ไปแล้วเหรอ
The mission's not over, Troopers.
เอ้าเดี๋ยว นายโดดเข้าไปทำไม
Detected new hives further into the cave. Kill them all!
ท่านโดดเข้าไปทำไมเมื่อกี้ โอเคผมไประเบิดรังเรียบร้อยแล้วที่เหลือแล้วแต่พวกคุณเลย ค่อยๆยิงกันไปแล้วพวกคุณอ่ะ ค่อยๆยิงกวาดกันไป พอดีผมตายแล้วแม่งไง <laughs> ผมกดไม่ทันเมื่อกี้ ผมรู้สึกว่าผมกดแล้วแต่มันกดไม่ติดอ่ะเมื่อกี้ผมกดไปสองรอบแล้ว ก่อนที่ผมจะโดนตีเมื่อกี้ เดี๋ยวว่าผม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 จะเปลี่ยนภาษาแล้ว <laughs> แป๊บนึง ผมเปลี่ยนภาษาหรือเปล่าวะแป๊บนึง ก็ไม่นี่ what the อะไรเนี่ย <laughs> แต่เป็นอาการแหลกด้วยส่วนหนึ่ง <laughs> คุณค่อย reload เก็บของเก็บกระสุนแล้วก็วิ่งวิ่งออกไปก็ได้ไม่ต้องรีบอย่ารีบฮะเพราะถ้าคุณรีบคุณตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ผมกล้าพูดได้เลย ยิงไปก่อนทีละจุดทีละจุด ผมเคลียร์รังให้หมดแล้ว เดี๋ยวมาคนรีวิวเอาทำไม ว่าแล้ว อย่ารีบฮะ เกมหมดเนี้ย ถ้าเป็นคนรีบอ่ะชีวิตคนหาไม่แน่นอนผมพูดได้เลยอ่ะ ไป เออนั่นแหละ สวยครับเพื่อน สวยครับ สวยสวย แม่ จริงๆแล้วผมเองต้องรีบไปวายจริง เพราะไม่งั้นมันเกิดมาเรื่อยๆครับไม่ได้ ช่วยไปเพื่อนทีละคน ระเบิดรังให้พวกคุณละ ที่เหลือแล้วแต่พวกคุณเลย ผมโดนลุม ตัวเล็กลุมประชาทัณฑ์ผมอยู่ ตัวเล็กมารักผมมาก สิ่งตั้งสามหลังไงมาหนึ่ง เราใช้เวลาไปครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวกคุณไม่ต้องนี้ขนาดนั้นก็ได้คุณท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวมันช่วยไม่ได้พวกคุณจัดการมันก่อน ไม่จัดการมันก่อนแล้วทำไม ทำไมพวกคุณไม่จัดการมันก่อนแย่จริง
Changing mags.
โอเคขอบคุณฮะ ผมไม่ทันใช้โดรนเลยเมื่อกี้ใช้ไม่ทัน <laughs> อุตส่าห์จะใช้จังหวะแบบท้ายๆนิดนึง หนึ่งซึ่งผมก็เองก็ช้าไปโอเคขอบคุณละไป ผมว่าพวกคุณเหลือเชิญ ผมเน้นวิ่งอะวิ่งไปไวที่สุดแต่ผมไปตายตรงตอนที่วางระเบิดเรียบร้อย แล้วผมถอยไม่ทัน ไม่เป็นไรครับผมรีบอะมา ห้านาทีอะห้านาทีมีเวลาแค่นี้ อืมโอเค ทางนี้ทางนี้ทางนี้ วิ่งนำหน้าไปผมอาจจะเจอประเด็นก่อนเพื่อนฮะ ซึ่งมันจะลำบากใจ What the
T minus five minutes to full-scale arachnid response.
โอเค
Troopers, you know what to do.
โอ้ ต้องไวหน่อย What the โอเค
Reloading.
โดน ใส่เข้าลัง ชื่อ
This spot, let's go.
โอเคไปทางนี้ กดโดนคิวแล้ว ไม่ตั้งใจจะกดโดนคิวฮะ ไปไปไป แล้วก็หักขวาทีนึง โอเค หลงทางมันเป็นเรื่องปกติของอันนี้ไปแล้วจริงๆหลงทางในถ้ำเนี่ย จริงแล้วก็มันก็ถูกกับที่หลายคนบอกแหละจริงแล้วเขาอุตส่าห์สร้างด่านถ้ำมาแล้วเราน่าจะมีแบบสำรวจถ้ำกว้างๆได้หน่อยก็น่าจะดี โอเค ไป โอเคผมไปเต็ม Liberation แบบ ขอเวลาแป๊บหนึ่งในการนั่งวิทเนสกับตัวเอง โอเคฮะ ผมต้องวางสตรีมให้พวกคุณนะเผื่อพวกคุณบางคนจะวิ่งกระเป๋ากระสุนโอ้ยยิงโดนหน้า โอเค เคลียร์ สามนาที เวลามีน้อยเหลือเกิน ต้องดันฮะต้องดัน โอ้โอ้โอ้วัตเตอร์อ๋อโอเค อันนี้โอ้ เวลามันเหลือน้อยฮะจริงผมว่าผมต้องเร่งมือในการที่จะแบบ clearing อ๋อเหมือนระเบิดไฟมันเหลือเป็นควันอย่างเงี้ยเฉยถ้าโดนควันนี้ก็ถือว่าติดไฟได้ โอเค สกิลฮะทางนี้ ผมเหลือกระสุนไม่เยอะ โอ้ยขอไป ผมต้องประหยัดเท่าที่ได้ เผื่อข้างหน้าจะไม่มีกล่องกระสุนนะ โอเค ผมเหลือ Emancipator ไว้ระดับหนึ่ง แบบนี้ โอ้โอ้ปะนึง ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวรีโหลด โอ้ชุด
Warning,
ชิดชิดชิด ชิดตรงนี้แล้วโอ้ยชิด
vital signs.
ชิดมีจะบ้าตาย โอ้โหจะบ้าเนี่ยเอาเอากันเดอร์ไว้สามตัวอย่างงี้ วันนี้เลย จะบ้าตายคืออ่ะ
Emergency medical attention required.
โอเค ผมรอดได้อย่างดีจริง โอ้ยถ้าผมใช้รวมมาแล้วแย่จริง เมื่อกี้ต้องใช้ครับไม่งั้นผมอาจจะแบบทีมงานผมอาจจะร่วมกันหมด Gunner โหสามตัวพร้อมกันอย่างนั้นอะ โอกาสทีมงานร่วมกันหมดมันเยอะมาก แล้วผมต้องเร่งมือด้วยด้วยเร่งนาทีกว่า อุปกรณ์มีแค่นี้ก็ต้องแค่นี้แล้ววะมา อ่าทุกคนเก็บของให้พร้อมเลย ไปเลยเพื่อนทำทุกอย่างให้เร็วสุด
Troopers, you have found the nest. Nuke each core and get out of there.
โอเค เออ เออ
Adrenaline administered.
เออโอเค ไปคือหน้าที่ผม อยากจะนกคอ อุ้ยยิงโดนหน้าตัวเอง โอเค ต่อไป อุ้ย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  แป๊บนึงไม่เป็นไร นี่ได้อยู่
Troopers, one core destroyed, but there is more work to do, so get going.
เออโอเค อ่ะ โอเค ได้อยู่ เล็กเล็กครั้งนึง มาได้ก็เสร็จงานแล้ว
That's it. Great work destroying the core.
โอเค เหลือ ครั้งเดียว
Now let's get a move on, huh?
เร็ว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  โอเค แป๊บนึงต้องฉีดนี่ก่อนแป๊บนึงอ้าฉีดมีเวลาฉีดก่อนฉีดก่อนเร็ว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  What the โอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
All hives exterminated. That's one for the Federation. Drop.
Brimstone one, we have your location.
What the โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Extraction.
โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห ชิดหืม เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
It looks a little crowded down there.
โอ้ my god
Vulture one is inbound for extraction.
โอ้โหโอ้
Emergency medical attention required.
หืมแป๊บนึง โอ้โห ไม่ไหวจริง เอออ่ะ
Emergency medical attention required.
Brimstone one is
ทีมงานดันกันไม่อยู่
completely overrun. I say again, Brimstone one is overrun.
โอ้ยแย่จริง โอเคผมผมปรับภารกิจการวางวางระเบิดเสร็จสิ้นดีจริงแต่ เพื่อนเอาไม่อยู่ <laughs> ก็นะ ผมว่าผมพอจะเข้าใจระดับหนึ่งแล้วว่าจริงๆแล้วตัวผมเองต่างหากควรที่จะอยู่กับทีมงานเมื่อกี้ฮะ โอ้ยโอเคไปเจอกันพาต้าฮะ